สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีเด็กๆเริ่มทยอยมาโรงเรียนและทำกิจกรรมตามหน้าที่ของตนเอง พวกเราไปดูกิจกรรมของพวกเขานะครับ ว่าจะน่ารักขนาดไหน
ไม่มีดอกคำคมมีแต่ฟันน้ำนมเจ้าเปล่า
นี่คือเจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่งพลพลบุญชุบของ
เด็กที่เสียง
แม่ดังรูปรอน่ารักชอบหาเรื่องกับคนอื่นไปทั่วแต่ไม่มีอะไรหาเรื่องพูดมากเฉยๆเขาเป็นคนที่เสียงดังชอบพูดคำคมอีกครั้งหนึ่ง
ไม่มีดอกคำคมมีแต่ฟันน้ำนมเจ้าเปล่าเจ้าเปล่าเจ้าเปล่า
เด็กหญิงแก้มก้นมาโรงเรียนแต่เช้าอ่าช่วยคุณครูเก็บขยะไปทิ้งที่ถังนะครับถังอยู่ตรงนู้น คือเด็กหญิงเจนี่เจนี่ผู้พิทักษ์รักษาบันไดของโรงเรียนให้สะอาดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าใครจะขึ้นตรงนี้ต้องถอดรองเท้าก่อน ขนาดน้องพลอยยังต้องเชื่อฟังถือรองเท้าขึ้นลงโรงเรียนเป็นประจำถ้าใครไม่ทำแบบนี้เจนนี่จะต้องกระโดดกัดหูทันทีนี่คือ อาญาสิทธิ์ของเจนนี่น้องเจนนี่เป็นเด็กที่น่ารัก ขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทน เจนนี่หันหน้ามาหน่อยหนึ่งเจนนี่เจนนี่เจนนี่ เอาหันหน้ามานิดหนึ่ง เด็กชายพีราวุธไรผักแว่น เด็กชายนี้อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่
สอง
สองหรือสาม
สาม
ตายแล้วจำห้องเรียนตัวเองก็ไม่ได้ หัวจะเหมือนลูกนิมิตสามารถปิดทองแล้วฝังได้เลยนะครับแต่เป็นเป็นคนที่อารมณ์ดีหัวเราะยิ้มง่าย อ่ะทำท่าหล่อๆชูหน่อย เสียต่อกับน้องก้าวเสียต่อแขวนหลวงพ่ออะไรบอกสิ
หลวงพ่อ
หลวงพ่ออะไรเอ
หลวง่พ่อยาวกาศ
ย หลวงหลวงพ่อยานอวกาศเออหนูทั้งสองจะเอาขยะไปเทนะครับจิตอาสาแล้วก็เอาเก็บมาไว้ที่เดิมนะครับไม่เอาไปทิ้งที่นู่น พี่ก้าวชูสองนิ้วหล่อๆนี่คือเด็กชั้นปหนูอยู่ปไหนแล้วเนี่ย
สี่
ปสี่แล้วว้ายเป็นหนุ่มเลย
เลือกพัดสี
ไหนนะเนเน่เนเน่ไปตากฝนที่ไหนครับ
นี่นี่แต่หนูที่เค
ที่เซเว่น หนูไม่ได้ไปเซเว่นด้วยเหรอ เนเน่ หลังจากที่น้องๆทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนตาม สีเวรประจำวันที่เรากำหนดให้แล้ว น้องๆก็จะมาเข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธง ซึ่งพวกเรามีลานอเนกประสงค์ ซึ่งมีร่มทั้งวันเด็กน้อยไม่ตากแดดนะครับ เด็กน้อยทำกิจกรรมอย่างสนุกสนานมีการหยอกเย้าถามสา สารทุกข์สุขดิบกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ จากนั้นก็เด็กๆก็จะทำกิจกรรมของพวกเขาก็คือ การนำเสนอภาษาอังกฤษประจำวัน ซึ่งน้องๆเริ่มทำได้ดีและมีความกล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น การกระทำทุกอย่างถ้าทำบ่อยๆ มันก็จะเกิดเป็นทักษะ ที่ติดตัวเราไปนะครับ คุณครูก็จะให้ ความรู้อบรมเวลาไม่เกิน ห้า นาทีต่อวัน จากนั้นก็จะ ทำกิจกรรมตามปกติก็คือเรียนตามตาราง โรงเรียนของเราเด็กทุกคนเรียนรู้อย่างมีความสุขนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากจะสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนของพวกเราร่วมพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กๆก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านจากใจ คือเด็กหญิงน้ำเพชร
ร้านขายของชำที่ครูเคยยกตัวอย่างเนาะร้านตรงสามแยกอะ
ลูกสาวกำนันผู้น่ารัก น้ำเพชรเป็นเด็กล่าเริงอารมณ์ดีฟันสวยลองยิ้มให้ดูสิครับ
สวยอะไรฟันหลอนะนี่
ไหนฟันหล่อที่ไหนไม่ได้ฟันหล่อ
ออกเสียงไหมคะ
ฟันสวยจะตายไป
grocery แปลว่าร้านขายของชำร้านขายของชำคือร้านเล็กๆอย่างเช่น ไม่ใช่ร้านเล็กนะคะ แต่ว่า
ชายน้องบ
เหมือนเซเว่นหรือว่าเหมือนบิ๊กซีเลย
ิวผู้ยิ้มหวานน่ารักตลอดเวลา
ยกตัวอย่างเช่นหน้าโรงเรียนเราอย่างเช่น
น้องบิวลองยิ้มสิครั
อ่าหน้าโรงเรียนเราตรงสามแยกนะคะจะมีบ้านแต่ละหมู่บ้านเขาเรียกว่าร้าน
บ ต่อยเลย เด็กอนุบาลสองแล้วปีหน้าก็ขึ้นเป็นโอ้
ออกเสียงตามครูนะคะ grocery
นี่คือเด็กหญิงน้ำเพลงอะไรนะ
ขายอะไรก็เอา ของนั้นไว้ข้างหน้าแล้วก็คำว่า shop ตามหลัง
เพลงขวัญเพลงขวัญ
ไอ้ย่าเพลงขวั
ผู้ยิ้มหวานน่ารัก
ญ
ของเล่นภาษาอังกฤษคืออะไร
เพลงอะไรอ่ะ
เน่เน่เน่บอกว่าเพลงขวัญไม่ใช่เพลง
ของเล่นคือ toy toy อะไร
ขวัญเพลงขวัญ
เพลงขวัญนะสิก็ชื่อเพลงขวัญไง
พี่ประหมกเดาผิดหมดเลยลูกสุดยอดเลยนะคะ
เพลงขวัญผู้น่ารักยิ้มหวานเอ
เหมือนไม่เคยเรียนมาก่อน
เป็นเด็ก
อ
toy shop นะคะ ร้านขายของเล่น
ปูด
อ่า มีอีกเยอะเลย อ่า ทั้งหมดยืดตัวตรง